Line Shopping ฟีเจอร์ซื้อสินค้าในแอปพลิเคชัน ไลน์ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Seemywish นะครับ หลังห้องอบรมวันนี้เราก็มาอยู่กันที่แอปพลิเคชัน ไลน์ นะครับ แอปที่คนไทยใช้นิยมใช้ในการแชทมากที่สุดแอปหนึ่งนะครับ ในเรื่องของการใช้ Line Shopping นะครับ ผมจะกดเข้าไปในแอปพลิเคชัน ไลน์ นะครับ ดูที่มุมล่างซ้ายนะครับ ลองกดเข้ามาที่หน้าหลักครับ การเข้าไปในแอป Line Shopping บางคนอาจจะมีไอคอนอยู่ตรงนี้เลยที่เป็น Line Shopping เป็นรูปถุงกระดาษช้อปปิ้งสินค้า แต่ถ้าบางคนไม่มีสามารถเข้ามาดูในบริการทั้งหมดตรงนี้ครับ จากนั้นเลื่อนครับหาคำว่า Line Shopping ครับ กดเข้าไปได้เลยครับที่ Line Shopping Line Shopping ครับ เป็นแอปพลิเคชัน ฟีเจอร์ในแอปพลิเคชัน ไลน์ ให้คิดสภาพง่ายๆเหมือน Shopee Lazada ที่หลายๆคนคุ้นเคยกัน คือแอปในการ e-commerce ที่ทำให้ผู้คนเข้าไปซื้อของออนไลน์ได้ครับ ก็จะมีสินค้าบริการต่างๆมากมายในนี้ แต่ก็ต้องบอกตามตรงว่าณวันนี้ Line Shopping ยังไม่ได้มีสินค้าเยอะแยะมากมายเป็นที่นิยมมากมายเท่ากับแอปเจ้าตลาดเจ้าดังแอปต่างๆนะครับ แต่ก็น่าจะอยู่ในระหว่างการเติบโตและกำลังทำการตลาดเพื่อให้คนเข้ามาวางขายสินค้า เพื่อให้คนเข้ามาขายสินค้าอยู่ในนี้ ผมลองกดเข้าไปที่กางเกงเห็นไหมครับ หรือผมจะลองกดคำว่าหนังสือดูนะครับ search สินค้าก็ search ได้ตามปกติ search หนังสือได้เลยนะครับ เห็นไหมครับ ก็จะมีหนังสือขายอยู่ในนี้ ซึ่งสินค้าในนี้ก็ยังมีไม่มากนะครับ อ่า นี่คือตัวอย่างนะครับ Line Shopping ที่พูดถึง อ่า และข้อดีอีกอย่างหนึ่งนะครับ ผมจะกดให้ดูสินค้าที่ผมเคยซื้อนะครับ กดเข้าไปที่ตรงนี้ไม้ด้านล่าง จากนั้นเข้าไปที่ออเดอร์ของฉันนะครับ คือสินค้าที่ผมเคยซื้อ ผมจะกดเข้าไปให้ดูนะครับ ผมเคยซื้อหนังสือเล่มหนึ่งครับ ผ่าน Line Shopping จาก อ่า Line Official Mission to the Moon อ่า ข้อดีอย่างหนึ่งนะครับ ของการซื้อของผ่าน Line Shopping ที่ผมลองซื้อนะครับ ข้อดีก็คือหลังจากเราซื้อแล้วนะครับ Line Official ร้านที่เราซื้อครับ เขาจะทัก ไลน์ มาครับ แล้วก็จะบอกว่า อ่า คุณยืนยันจะซื้อสินค้าอันนี้แล้วนะ เราสามารถกดเข้าไปชำระเงินได้เลยครับ นอกจากนั้นในแอปนี้ครับ ในแอป ไลน์ นี้นะครับ เขาก็ยังจะมีข้อความมาบอกว่าสินค้าของเราส่งไปถึงตรงไหนแล้ว ส่งมาให้ทางข้อความใน ไลน์ เลยครับ ก็จะช่วยให้เราสามารถติดตามสินค้าเราได้ง่าย พอสินค้ามาถึงมันก็จะมีข้อความแจ้งเตือนว่าสินค้าของคุณถึงแล้วนะ ตามออเดอร์หมายเลขเท่านั้นเท่านี้ ตรวจสอบหมายเลขพัสดุกดอะไรต่างๆได้หมดเลย ผ่านทางแชทไลน์ของเราได้เลยครับ ก็นี่คือหนึ่งในตัวอย่างของการซื้อของผ่าน Line Shopping นะครับ หลักๆก็คือข้อดีคือทุกๆการซื้อของเราทำจบภายในแอป ไลน์ ได้เลย และเขาก็จะแจ้งเตือนในทุกๆกิจกรรมที่เกิดขึ้น เช่นจ่ายเงินหรือยัง แพ็คของเสร็จแล้วส่งของถึงหรือยัง ตัวนี้คือข้อดีครับ แต่ก็มีข้อสังเกตอย่างหนึ่งก็คือตอนนี้ Line Shopping ยังไม่ได้มีร้านค้าเยอะเท่ากับแอปช้อปปิ้งชั้นนำเจ้าดังๆทั้งหลายทำให้สินค้าหลายอย่างเราอาจจะยังไม่หายังไม่เจอในนี้นะครับ ก็ ก็นี่เป็น ไลน์ Shopping หนึ่งเราสามารถซื้อได้กับอีกมุมหนึ่งครับ ผู้ขายก็สามารถ ไป สร้างร้านค้าเอาสินค้าไปวางใน ไลน์ Shopping ก็เป็นอีกโอกาสหนึ่งที่พ่อค้าแม่ค้าใครมีสินค้าก็เอาไปวางขายในนั้นได้เหมือนกันครับ ก็ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม Channel Seemywish ด้วยครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ